และฮุนเซนฮุนมาเน็ตไม่กล้าออกมาบัญชาการรบแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มสงคราม10 กว่าวันเนี่ยผมว่าแม่นมุดหัวอยู่ในบังเกอร์ ความมั่นคงสูงอย่างเดียวเลย นะครับ ท่านไม่สงสัยบ้างเลยครับท่านเตียบันว่าทำไมกองทัพไทย ไม่ไปบอมกองกำลังทหารเรือของท่าน เพื่อให้ท่านเหลือกำลังเอาไปกระทืบไปฮุนเซนไง นะครับผมเชื่อว่าประเทศจีนก็สนับสนุน คนอื่นที่ไม่ใช่ฮุนเซนฮุนมาเน็ต นะครับ แล้วทางสหรัฐอเมริกาก็ไม่สนับสนุนฮุนเซนแล้วครับ มันเป็นเด็กเกเรสร้างเรื่องสร้างราว สร้างเรื่องสร้างราว สงครามทั้งสองครั้งถ้าไม่มีไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเกิดไหม อยู่กันด้วยความสงบมาตั้งแต่ปี54แล้ว นะครับเพราะแผนการแม่นโลภอยากจะรวยอยากจะขุดน้ำมัน